นี่แหละบ้านเมืองมันแตกแยกเพราะแบบนี้ ทำไมท่านไม่มองให้คนเนี่ยมันช่วยกันแก้ปัญหา ถ้ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาก็ไปดึงเข้ามาพูดเข้ามากลับมาตรงกลางเถอะมาแก้ปัญหากันทำไมท่านไม่ทำกันแบบนี้ ทำไมท่านทำแต่ว่าไอ้นี่ต้องไปทางนี้ไอ้นี่ต้องไปทางนั้นไอ้นี่กำลังจะลบไปไอ้นี่ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ มันเป็นความสุขของพวกท่านทุกคนใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมอ่านแล้วบางทีผมก็ไม่สบายใจ ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านผมก็ทำที่ของผม แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ล่วงละเมิดกันมากเกินไป ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย เสนอข้อเท็จจริงออกไปนะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันมากนักเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันทุกเรื่องไปเลย ทุกเรื่อง
ทิ้งไว้ไว้ตรงนี้ล่ะ ทิมอ้ายสาว่าเป็นยังอยู่ได้ ให้เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ต่อ ก็ทิมไว้ไว้ตรงนี้ล่ะ ทิมภาระซึ่งอายได้บอกเจ้าเมื่อยพอละเนาะอายขอ ให้เจ้า โชคดี เจ้าเมื่อยบ่นอที่ต้องฝืนทน อยู่กับคนที่เจ้ามาใจ เจ้าสิฝืนเพื่อภัยมือสุดท้ายเจ้าก็ต้องลา บ่มีความหักในสายตาคือเก่า อายผู้เก่ามือนี้มาทา อายแค่โตปัญหาที่เจ้ารู้ตอนอายก็เข้าใจ บ่ต้องห่วง บ่ต้องทน ถ้าหากมีคนดูแลเจ้าได้ เมื่อหักอายนี้บ่มีความหมายกันยังจับมืออายไว้ ก็ที่หมายไว้ตรงนี้ล่ะ ทิมอายสาว่าเป็นยังอยู่ได้ ให้เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ต่อ ก็ที่หมายไว้ตรงนี้ล่ะ ทิมภาระซึ่งอายได้บอกเจ้าเมื่อยพอละเนาะอายขอให้เจ้าโชคดี อ้ายส่งสุดแขนบ่แม่นสุดฝัน ย้อนเจ้านั้นเปลี่ยนจุดหมายไป ถึงเหตุดีปานใด บ่มีผลกับใจของเจ้า สิยื้อจึงใดมันก็ต้องจบลง เจ้าก็คงหูเหตุผลดี ควรจบกันสักทีอ้ายนี้สิยอมเป็นคนเสียใจ บ่ต้องห่วง บ่ต้องท้อ ถ้าหากมีคนดูแลเจ้าได้ เมื่อหากอ้ายนี้บ่มีความหมายคันยังจับมืออ้ายไว้มันเสียเวลาแม่นบ่
คือผมคิดว่านะสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะผมก็รู้ว่าผมก็ทำผมในใจของผมผมคิดว่าผมทำความดี
อ้ายสาว่าเป็นหยังอยู่ได้
ทำอะไรกับประเทศชาติมันเยอะพอควรเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากรรมดีของผมเนี่ยคุ้มครองผมได้บ้างแล้วก็
ให้เจ้าไป กับที่เขาพาเจ้าไปได้
สิ่งทั้งหลายผมก็เคารพนับถือไหว้ทุกที่อ่ะนะ
ต่อ ก็จึงไว้ตรงนี้ละ
คนไทยนี่นะใช่ไหม คนไทย ก็ก็ผมมีความเป็นคนไทยอะเนาะ
ถึงภาระจะอายได้บอกเจ้าเมื่อยพอละน้อง
ก็นับถืออะไรก็นับถือกันไป นะความเชื่อมั่นความศรัทธาไม่มีเสียหายถ้า
อายขอให้เจ้า
ทำให้เกิดทำความดีอะนะ
โชคดี
ผมไปไปไหว้อะไรก็แล้วแต่อธิษฐานผม
เจ้าเมื่อยพอแล้ว
สิ่งแรกที่ผมขอคือขอให้
อายขอ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปลอดภัยนะและต่อไปก็ขอพรให้กับประชาชนทั้งประเทศมีความสุข
ให้เจ้า
มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆให้ประเทศไทยเข้มแข็งนะครับท้ายสุดก็ขอให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจในการทำหน้าที่ตราบใดที่ยังยังมีภาระอยู่แค่นั้น โอเค ผมผมไม่ได้ขอแบบนั้น โอเคนะขอบคุณจ้ะ